English on Tour ร่วม on tour โดย New X The Next Peak อื้อหือจะพาพี่ป๊อปไปเสริมสวยค่ะ ไปดูศัพท์ซาลอนน้องหมากันสักหน่อยไหมคะ โอ้ยตื่นเต้น น้องหมาเราก็ต้องสวยเหมือนกันก็ต้องพาเข้าซาลอน ภาษาอังกฤษเรียกว่า pet grooming service pet grooming service บริการอาบน้ำตัดแต่งขนสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเสริมสวยเสริมหล่อให้เนี่ย เขาก็เลยเรียกว่า dog groomer dog groomer ช่างตัดแต่งขนสัตว์เลี้ยงค่ะ ส่วนตัดเล็บเนี่ยเขาเรียกว่า nail clipping nail clipping ตัดเล็บค่ะ และสุดท้ายขาดไม่ได้ bath bath อาบน้ำนั่นเองค่ะ รับรองว่างานนี้สวยหล่อแน่ ๆ ว่าแล้วไปหา ref แต่งขนก่อนนะคะอ่ะพี่ป๊อปอยากได้ทรงไหนว่าสิ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ Mu X The Next Peak ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ